เฉพาะไอออปชั่น เอ็ม เอส โอ ประมาณกี่ล้านเนี่ยพี่อ้น
โอ้โห ตอนป้ายแดงนะคันนี้ อยู่ สามสิบ ล้านแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยอยู่
สามสิบ
ยี่สิบสอง ล้าน
โหแปดล้านเลยเหรอพี่
เท่ากับว่าแปด ล้านนะ ตอนป้ายแดงนะ
โอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปรับชมเจ้ารถ McLaren หกห้าศูนย์ S MSO Spider ครับทุกคนบอกเลยว่าหายากมากนี่เลยนี่โคตรหล่อเพื่อนเนี่ยหนึ่งเดียวในไทยแน่นอนเพื่อนคันนี้ รับประกันเลยว่า คันเดียวแน่นอนเพื่อนให้ดูสีนิดนึงอันนี้เราถ่ายอยู่ในเขาเรียกว่าในแกลเลอรี่นั้นเพื่อนนะ เนี่ย อันนี้คือสีจริงๆรถ McLaren คันนี้นะทุกคนเนี่ยผมให้ดูฝั่งนี้ดีกว่าน่าจะเห็นสีได้ชัดนี่ สีจริงๆอ่ะมันจะออกเป็นสีออกคล้ายๆอ่าทับทิมนั้นเพื่อนนะแดงๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดขับรถออกอ่ากลางแจ้งหรือว่าขับรถออกแดดอ่ะมันจะเป็นสีดำทันทีเลยเพื่อนโดยที่จะไม่เห็นพวกเกล็ดทับทิมแบบนี้เลยนะเพื่อนนะซึ่งสีบอกเลยว่าพิเศษมาก คันนี้เฉพาะอ่าแพ็กเกจ เอ็ม เอส โอ นะประมาณแปดล้านเพื่อนโคตรสุดเลยเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมพามาเจาะนะว่าคันนี้ มันมีความพิเศษยังไงกว่า McLaren หกห้าศูนย์ S คันอื่นๆนั้นเพื่อนนะเอาจริงๆผมว่า หกห้าศูนย์ S บ้านเรารถก็น้อยแล้วนั้นเพื่อนแล้วคันนี้เป็น Spider อีกแล้วที่สำคัญมีแพ็กเกจ เอ็ม เอส โอ เข้าไปอีกเพื่อนๆโอ้โหหายากเข้าไปอีกนะเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดพามาเจาะเนาะว่าคันนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้างใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปไปครับทุกคนไปรับชม McLaren หกห้าศูนย์ S MSO กันแล้วผมไปหาทางพี่อ้นเลยพี่อ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้รบกวนมารับชมรถหายากอีกหนึ่งคันถูกไหมพี่อ้น
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าหายากไหม แต่มันมีแค่ ห้าสิบ คันทั่วโลกครับ
ครับผมคันเดียวในบ้านเราเลยวะพี่อ้น
นะฮะ คันนี้คันเดียวในบ้านเราเลย
โอ้โหแสดงว่าหายากมาก
โอ้โห เขาเรียกว่าสุดในสุด
อ่าครับผมคันนี้เป็น McLaren ตัวไหนพี่อ้น
โอเค คันนี้เป็น หกห้าศูนย์ S Spider
ครับ
MSO
ครับ
นะครับ อ่า บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบ เฮ้ยมันแตกต่างยังไงกับ หกห้าศูนย์ S ธรรมดา
ครับพี่
นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคือในตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษผลิตมาแค่ ห้าสิบ คันทั่วโลก
ครับ
และก็เป็นการออกแบบโดยนักออกแบบชื่อดังของ McLaren ก็คือแฟรงค์ สตีเฟนสัน
ครับ
โดยคอนเซปต์คือออกแบบเพื่อให้เป็นการ lightweight ให้แตกต่างจากตัวคูเป้ธรรมดาเนี่ยถึง ห้าสิบห้า กิโลเลยนะบอลนะ
ก็คือน้ำหนักหายลงไปถูกไหมพี่
ใช่ครับเบาเบาลงไป ห้าสิบห้ากิโล
อ่าครับผม
นะฮะและเบาจากอะไรก็คือเขาไล่ในเรื่องของ carbon part ทั้งคันเลย
ครับอ๋อ
ทั้งภายในและก็ภายนอกด้วย
ครับก็คือคันนี้เป็นชุดแพ็กเกจตัว เอ็ม เอส โอ ถูกไหมพี่อ้น
ใช่ครับ เอ็ม เอส โอ ย่อมาจากตัว McLaren Special Operation ครับ
ครับเฉพาะไอออปชั่น เอ็ม เอส โอ ประมาณกี่ล้านเนี่ยพี่อ้น
โอ้โห ตอนป้ายแดงนะคันนี้ อยู่ สามสิบ ล้านแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยอยู่
สามสิบ
ยี่สิบสอง ล้าน
โหแปดล้านเลยเหรอพี่
เท่ากับว่าแปดล้านนะ ตอนป้ายแดงนะ
โอ้โห
นะฮะ
สุดจริงสุดจริง
อ่าโอเค
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดนิดนึงเพื่อนว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงอย่างด้านหน้ามี option หรือว่าพวก เอ็ม เอส โอ ตรงไหนบ้างพี่อ้น
โอเคด้านหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่า หกห้าศูนย์ เอส เนี่ยเขามีการออกแบบโดยการดึงพื้นฐานการออกแบบมาจากตัว McLaren พี วัน
อ่าครับ
อ่าดังนั้นเนี่ยถ้าบอลดูดีๆเนี่ยด้านหน้าเนี่ยแทบจะเหมือนกับ พี วัน เป๊ะเลย
ตัวไฟหน้าพวกนี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับไฟหน้าช่องลมต่างๆชุดนี้ครับชุดดักลมต่างๆเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยคือออกแบบมาจาก
ครับ ครับ
พี วัน
อ๋อก็คือดึงตัว hypercar ตัว พี วัน มาเลย
ใช่ แต่ว่าตัว
อ่า
body เนี่ยยังคง concept ของตัว เอ็ม พี โฟร์ ทเวล ซี ก็คือตัวรุ่นก่อนหน้านี้
ตัวแรกเลยถูกไหมพี่ตัวแรกเลย
ใช่ครับ อ่าและก็เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ
ครับ
หกห้าศูนย์ เอส
ครับ
ตัวปกตินะครับก็คือให้อ่าเป็นเครื่องยนต์
ครับผม
วี แปด
ครับ
สามจุดแปด ลิตร
ครับ
อยู่ที่หกร้อยห้าสิบแรงม้า
ครับผม
ศูนย์ถึงร้อยนี่สามวินะ
สามวิโอ้เมื่อก่อนก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะพี่
top speed สามร้อยสามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โหสามร้อยสามสิบสามทุกคน
นะฮะ
ครับอ่ะทุกคนเรามาดูด้านหน้าใกล้ๆนะครับเนี่ย
ครับผม
อันนี้จะเป็นไฟเอาจริงไฟหน้ามันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับตัว ห้าเจ็ดศูนย์ เอส ถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือมันจะมีโลโก้ของ McLaren เนี่ยฝังอยู่ในโคม
เอาหรอ
นี่คือ Daylight ที่เป็นออกแบบเป็นตัวตัวสัญลักษณ์ของ McLaren เลย
อ่าครับพี่ครับพี่อ๋อ
นะฮะ และก็ช่องดักลมต่างๆเนี่ยก็เอาตรงๆนะ
ครับ
ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย หกห้าศูนย์ เอส เนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ McLaren ของตัวปัจจุบันนะครับที่ดึงการออกแบบของ
ครับ ครับพี่
พี วัน มาอยู่ในตัวรถ
ครับผม
และก็ไล่ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันอ่านะครับเนี่ยครับในในโฉมปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น
อืมครับผม
แต่ละรุ่นเนาะก็จะมีเอกลักษณ์คล้ายๆกัน
ครับผม ครับ
นะครับ
อ่ะทุกคนเรามาดูคาร์บอนไฟเบอร์อันนี้คือจะเป็นชุดแพ็กเกจตัว
นี่ครับ
เอ็ม เอส โอ ถูกไหมพี่
ใช่ครับก็จะมีชุดกันชนหน้านะครับมันไม่ใช่แค่ลิ้นนะมันคือเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ไล่ขึ้นมาตรงนี้เลยนี่คือ part
มันคือทั้งชิ้นเลยนะทุกคนนะ
ทางชิ้นเลยครับครับนี่ฮะตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนครับไล่ยาวเลย
ทั้งชิ้นเลยนะ ครับ อันนี้คือเป็นไดคาร์บอนนะครับทุกคนเป็นไดคาร์บอนเอาจริงอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับตัว
ถูกต้องครับ นะฮะ
Lightweight ตัว หกเจ็ดห้า แอล ที ถูกไหมพี่
ถูกต้องเลยครับ
มันคือทรงเดียวกันเลยนะทุกคนนะแต่แค่อันเนี้ยมันจะดูเล็กกว่าถูกไหมพี่
ใช่คือในยุคนั้นน่ะมันจะยังไม่มีโค้ดที่เรียกว่าเป็น แอล ที ไงแอลที
อ่าใช่ใช่ใช่พี่
มันก็ย่อมาจากว่า Lightweight
อ่าครับผม
อ่าถูกต้องไหม
ใช่ใช่พี่
อ่าตัวนี้มันก็เลยออกเป็นตัว เอ็ม เอส โอ ขึ้นมาอ่า
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เคยเห็นตัว
นะฮะ
หกเจ็ดห้า แอล ที ก็จะเห็นเลยว่ามันคือกันชนหน้าตัวนี้เลยแต่ว่าเหมือนเขาจะเป็นคาร์บอนที่มันยื่นออกมาจากตัวรถนะทุกคนนะ
อ่า ใช่ครับ
แต่ว่าทรงเดียวกันเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคต่อไปมาคุยเรื่องสีนิดนึงพี่อ้น <laughs> คันนี้คือต้องบอกเลยว่าสีมันแปลกมากถูกไหมพี่อ้น
เอาเนี้ยเราอยู่ในแกลเลอรี่นะแล้วแสงในแกลเลอรี่มันเป็นสีส้ม
ครับ ครับผม
รถเลยออกมาเป็นสีออกแบบทับทิม metallic นะครับมาใกล้ๆเนี่ยดูเป็นแบบผลึกแบบเป็น
อ่าครับพี่
metallic แบบสีออกแบบเป็นทับทิมม่วงๆนะครับ
อ่ะเรามาดูสีใกล้ๆนะทุกคนนะ
นี่ฮะมันจะเป็นเม็ดระยิบระยับเลยฮะนี่ครับเป็นสีแบบเหมือนกับทับทิม
ครับ อืม อ๋อคือมันต้องมาดูใกล้ๆนะทุกคนนะ
ใช่ครับนี่ฮะมันจะเป็น metallic
อ่าครับพี่
สีมันน่าจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณสามเฉดสีอยู่ในตัวเดียวกัน
อ่าอ๋อพอผมเริ่มขยับไปทุกคนเห็นไหมสีมันก็จะเริ่มแบบ fade ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ข้างนอกเนี้ยมันจะออกเป็นสีดำถูกไหมพี่อ้น
ใช่ ถ้าเป็นแสงข้างนอกเนี่ยออกเป็นสีดำเลย
อ่าครับพี่
นะครับชื่อสีเนี่ยมีชื่อเรียกว่า Agrigane Black
ครับผม
อ่าชื่อเป็น Agrigane Black แล้วก็ในเล่มรถก็ลงเป็นสีดำนะ
อ๋อลงเป็นสีดำเหรอพี่
ใช่แล้วก็ในตัวเอ็ม
อ๋อ
เอส โอ เนี่ยสีจะมีให้เลือกแค่สามสีเท่านั้นเป็นสีพิเศษ
อ่าครับพี่ ครับผม
นะครับก็จะมีสี <coughs> สีส้มสีดำตัวนี้นะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งน่าจะออกเป็นสีเทา
ครับ อ่าครับพี่
นะครับอ่า
อันนี้ต้องเพิ่มเงินถูกไหมพี่อ้น
อ่ามันจะอยู่ในแพ็กเกจของเขาเลย
อ๋อ
พอพอเป็นคอนเซปต์ เอ็ม เอส โอ เนี่ยเขาจะเป็น full package มาให้แบบนี้เลย
อ๋อคือเขาจะให้เลือกสีแค่สามสีถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อว่าจะเลือกสีส้มหรือสีดำหรือจะเป็นสีเทาถูกไหมพี่
อ่าใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคก็คือรวมไปในแปดล้าน <laughs> ถูกไหมพี่
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคเข้าใจเข้าใจอ่ะเดี๋ยว
และก็สิ่งสำคัญเลยมาดูที่ล้อครับบอล
ครับ อ่ะเรามาดูล้ออันนี้คือก็ต้องเป็น option ด้วยถูกไหมพี่
ล้อเนี่ยในเฉพาะตัวรุ่น เอ็ม เอส โอ
อ่าครับผม
นะครับมันจะเป็นล้อ lightweight
อ๋อจะเป็นล้อลายนี้เลย
ใช่และน้ำหนักเบากว่าตัว หกห้าศูนย์ เอสธรรมดาเนี่ยสี่กิโลกรัม
ครับ โหหายไปสี่โลเลยนะทุกคนนะ
เฉพาะล้อนะ
เฉพาะล้อนะ
นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดล้อ หกห้าศูนย์ เอส จะไม่ใช่ลายนี้ถูกไหมพี่
ถูกต้องครับอ่า
อืมโอเค
เนี่ยเฉพาะล้อก็หายไปสี่กิโลแล้วนะ
ครับ ล้อนี้คือเบามากเลยนะทุกคนนะ
เนี่ยแล้วดูรายรายละเอียดนะครับ กระจกก็คาร์บอน
ครับผม
และก็นี่
ตัวสเกิร์ตข้าง
โลโก้เขาสแตมป์มาเลย หกห้าศูนย์ เอส เอ็ม เอส โอนะ
อ่าโอเคโอเคก็คือบ่งบอกเลยว่าคันนี้กดตัวแพ็กเกจ เอ็ม เอส โอ มานะทุกคนนะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอดูเบรกนิดนึงพี่อ้น
ครับผม
อย่างตัวคาลิปเปอร์นี่คือ config ไหมพี่
คาลิเปอร์เป็น standard ของตัว เอ็ม เอส โอ มาเลย
อ๋อคือมันจะเป็นสีเงินแบบนี้เลย
ใช่ครับสีเงินล้อตัดเงินแบบนี้เลยครับ
อ๋อ ครับ อ๋อคือ
นี่คือคอนเซ็ปต์ของเขาเลย
อ๋อคือมาเป็นคอนเซปต์นี้เลย
ใช่ครับ
อืมโอเคเบรกก็เป็นเซรามิกถูกไหมพี่
ใช่ครับ
แม็กแม็กลาเรนทุกตัวคือได้เซรามิกเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นตัว starter อยู่แล้ว
อ่า ก็คือเราไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ให้เซรามิกถูกไหมพี่
ใช่เลย
อ่านี่คือข้อดีของ
จบเลย
McLaren นะทุกคนนะ
ครับ
และอย่างช่วงล่างอ่ะพี่อ้น
ช่วงล่าง ระบบเหมือนกันหมดเลยกับตัว หกห้าศูนย์ เอส ธรรมดา
อ่าครับพี่
ต้องบอกก่อนว่าในตัว เอ็ม เอส โอ เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของชุด
ครับ
part
อ๋อครับผม
ที่เป็นคาร์บอนและก็ภายในที่เป็น Alcantara
อ่าครับผม
นะครับ
โอเค
หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ตัวสีของตัวรถนะครับ
โอเค ครับผม แล้วที่สำคัญคือคันนี้เป็นตัว Spider ด้วยเพื่อน
ใช่
ปกติตัว coupe ก็หายากแล้วถูกไหมพี่พี่อ้น
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาผลิตนะครับโควต้าเนี่ยในคูเป้เนี่ยมันจะมีสัดส่วนที่มากกว่า
ครับ
Spider
อ่าใช่พี่
อย่างสมมุติอ่าอย่างคันนี้โควต้าเขามีห้าสิบคัน
ครับ
ไปเป็นพวงมาลัยซ้ายกี่คัน
อ่าครับพี่
พวงมาลัยขวากี่คัน
ครับผม
และก็เป็นคูเป้เนี่ยพี่อ้นว่าค่าผลิตเนี่ยอยู่สัดส่วนประมาณแถวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโควต้าทั้งหมด
อ่าครับพี่ ครับ
และก็เหลือแค่ Spider เนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็จะแบ่งซอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า
ใช่ แล้วคิดดูดิบอล สามสิบเปอร์เซ็นต์แบ่งเป็นพวงมาลัยซ้ายเท่าไหร่กี่คันพวงมาลัยขวากี่คัน
อ่าครับพี่ อ่าครับพี่
ดังนั้นคันนี้มันคือสุดในสุดในสุดเลย
อืม ครับผมซึ่งมันจะต้องผลิตน้อยมากๆเลยด้วยพี่อืม
ใช่ใช่ rare item สุดๆเลย
ครับผมตัว Spider ด้วยนะทุกคนนะซึ่งบ้านเราก็หายากมากๆนะทุกคนนะ
ครับผม
แล้วก็ตรงสกู๊ปตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะทุกคนนะ
แล้วก็มีการออกแบบให้เหมือนกับโลโก้ McLaren นะ
อ๋อถ้าเกิดดูดีๆ
นี่ได้เห็นได้ดูดีๆดิ
อ๋อถ้าเกิดดูดีๆมันจะเป็นสัญลักษณ์ McLaren นะทุกคนนะเป็น่ไดคาร์บอนนะครับทุกคน
ใช
โอเคอันนี้จะเป็นล้อด้านหลังนะต้องบอกก่อนว่าล้อหน้าเป็นขอบสิบเก้าหลังเป็นยี่สิบนะเพื่อนๆนะ
ใช่ ไม่เท่ากันครับ
อ่าโอเครถเมื่อก่อนนะจะเป็นหน้าหลังไม่เท่ากันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้าย
ด้านท้ายครับ
อย่างด้านท้ายเอาจริงก็จะคล้ายกับตัว เอ็ม พี สี่ ถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ
เหมือนกันเลย
ท่อเนี่ยก็ออกตรงตำแหน่งเดียวกันเลยกับ เอ็มพี
อ่าครับพี่
สี่ นะครับ และก็สิ่งที่มีเพิ่มเติมเลยก็คือวิงหลังจะเป็นคาร์บอน
อ่าครับพี่
กันชนท้ายตรงนี้จะเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลย
อ๋อคาร์บอนหมดเลย
รวมไปถึง diffuser ด้วยนะครับ
อ๋อทั้งชิ้นเลยนะเนี่ยทุกคนนะอ่ะเรามาดูถ้าเกิดเป็น
ใช่
หกห้าศูนย์ เอส ธรรมดาจะไม่ใช่คาร์บอนแบบนี้ใช่ไหมพี่
ถูกต้องฮะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลย
อ๋อโอเคแต่นี่คือเป็นพอเป็นแพ็กเกจ เอ็ม เอส โอ คือเพื่อนๆจะได้กันชนหลัง diffuser ทุกอย่างเป็นไดคาร์บอนหมดเลยนะทุกคนนะดูดิ โหดมากทุกคน
และที่สำคัญห้องเครื่องบอลดูห้องเครื่องเลย
ครับผม ได้พี่เดี๋ยวผมดูนี่อันนี้จะเป็นปลายท่อของนั้นทุกคนนะก็จะ
เดี๋ยวพี่เปิดห้องเครื่องให้ดู
เหมือนคล้ายๆกับตัว เอ็ม พี สี่ นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวหกเจ็ดห้าก็จะเป็นหลังคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าจะเป็นอ่าท่อกลมนั้นเพื่อนนะประมาณนี้แล้วก็ตัวเนี่ยสปอยเลอร์หลังตรงนี้ก็จะเป็นไดคาร์บอนนี่ อันนี้คือห้องเครื่องเขาใช่ไหมพี่
นี่ครับชมห้องเครื่องกันครับ อันนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจของตัว เอ็ม เอส โอ นะครับนี่ก็คือคาร์บอน
อ๋อถ้าเกิดไม่จิ้ม เอ็ม เอส โอ มาก็จะไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่นี่ครับเป็นคาร์บอนแล้วก็ฝาตรงโลโก้ McLaren ก็เป็นคาร์บอนเช่นเดียวกัน
อ๋อโอ้แปดล้านนี้ก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ยทุกคนนะ
เนาะคุ้มนะ
เออไม่ได้แบบได้แบบนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะคือได้สีด้วยแล้วก็ได้พวกคาร์บอนยันไปถึงห้องเครื่องเนี่ยทุกคนนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเรามา มาไล่หาซื้อ part part up เอ่อ
ครับ
up after brand นะเนาะก็คือแบบ
อ่ะครับพี่
part นอกอ่ะพี่ว่ายังไงราคาก็แบบ
ครับ
ไปแรงอ่ะ
ใช่ใช่พี่
แถมงานไม่ละเอียดงานมันไม่ได้ fitment จากโรงงาน
อืมใช่ใช่
นะครับ
เพราะว่าอย่างถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็นตัว ห้าเจ็ดศูนย์ เอส ที่ใส่ wing ที่เป็น เอ็ม เอส โอ อันนั้นก็ประมาณ หกเจ็ด แสนนะพี่
เฉพาะวิงนะ
เออใช่เฉพาะ wing เออยังไม่รวมแบบรอบคันเลยนะ
โอเคอ่ะเรามาดูกันต่อ
อืม อ่ะมาดูภายในนะทุกคนนะเนี่ยอันนี้คือเสน่ห์ของตัว
และที่
Spider ทุกคนพอมันเปิดหลัง่คาตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ใช อ่า
ซึ่งตัวคูปมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ
และที่สำคัญตัวเปิดเปิดปิดประตูเนี่ยจะแตกต่างจากตัว
ครับ
เอ็ม พี สี่ ละ
อ่า
นะครับ เอ็ม พี สี่ มันต้องรูดไปรูดมา
มันจะเปิดยากนิดนึงพี่เออใช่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 
รูดติดบ้างไม่ติดบ้างนะไอ้ตัวนี้มันจะทีเดียวปุ๊บแล้วก็แล้วก็ยก
ใช่มันจะมีปุ่มเปิดเลย
ยกขึ้นมาทีนี้พอยกขึ้นมาเนี่ยบอลต้องดูตรงนี้เลยนะไฮไลท์
ประตูเบามากเลยนะอ่ะครับพี่
นี่เลย
ครับ
McLaren Special Operation ก็คือ
ครับ ครับ
อันเนี้ยตัว เอ็ม เอส โอ เนี่ยย่อมาจาก McLaren Special Operation
อ๋อเนี่ยเหรอพี่ชื่อย่อเขามาจากนี้เลย
สแตมป์มาเลย ใช่ครับ
อ๋อคือตรงนี้คือเขาจะเป็นคาร์บอนเลยนะทุกคนนะอืม
คาร์บอนใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วตัวถังอ่ะมันเป็นคาร์บอน monocoque อยู่แล้ว
โมโน monocoque อยู่แล้วเนาะอ่าครับพี่
แต่สิ่งสำคัญเลยว่าถามว่าทำไมเขาถึงออกแบบตรงเนี้ยเป็นวัสดุมาหุ้มตรงนี้ไม่โชว์ monocoque ตัวคาร์บอนเหตุผลเพราะว่าป้องกันเรื่องของการ
อ่าครับพี่ อ่าครับพี่ ขึ้นลงเนาะใช่ไหมเออ
ขึ้นลงแล้วก็เป็นรอยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ประมาณนี้อันนี้คือออกแบบมาดีนะครับแล้วก็นี่ลายเซ็นของผู้ออกแบบ
อืมครับผม อ๋อนี่ใช่ไหม
ตัวเอ็ม เอส โอนะครับ
อ๋อมีลายเซ็นด้วยเหรอพี่
มีลายเซ็นมาด้วยแฟรงค์สตีเฟนสัน
โอ้ โอเค
นะฮะ นี่ฮะเด็ดๆเลย
อุ้ยแผงประตูนี้ก็คาร์บอนหมดเลยนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
คาร์บอนนะ คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยคาร์บอนหมดเลย
มัน feel เหมือนรถ lightweight เลยนะพี่เนาะใช่ไหม
เนี่ยขอบข้างนี่ก็คาร์บอน
เออคาร์บอนหมดเลยอะ
นี่ก็คาร์บอนคาร์บอนแม้กระทั่งตัวซุ้มนี่ซุ้มบังโคลน
ซุ้ม ซุ้มบางคนคาร์บอนนะทุกคนนะ
ใช่
โอ้โหแต่ปกติมันก็จะเป็น forged อยู่แล้วถูกไหมพี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อแต่พอมันเป็น เอ็ม เอส โอ คือทุกอย่างคือมันจะโชว์แบบเป็นไดคาร์บอนหมดเลยทุกคน
ใช่แล้วบอลดูที่พวงมาลัยก้านพวงมาลัย
อ่ะครับพี่
ก้านพวงมาลัยนี่เป็นคาร์บอนเลยนะ
อ๋อนี่ก็คาร์บอนเหรออ๋อโอเคโอเค
นี่ ก้านพวงมาลัยนี่คาร์บอนเลยนะ
เป็นคาร์บอนเลยเป็นไดเลย
นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ
คอนโซลกลางคาร์บอนหมดเลย
และก็หลังเบาะ
หลังเบาะหลังเบาะก็คาร์บอนใช่ไหมพี่
นี่ ใช่ครับหล่อๆเลยอึ๊บ
อ๋อหลังเบาะก็คาร์บอน
นี่ lightweight กันแบบนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้มาถึงห้าสิบห้ากิโลแล้วก็ดู part ตรงนี้
อ๋อนี่แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้คาร์บอนโอ้โหคุ้มนะเนี่ยทุกคนแปดล้าน
ใช่ ใช่
คาร์บอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เพิ่งรู้
นอกจากนั้นภายในคือเป็น Alcantara ทั้งหมดนะบอลนะ
อ่าครับพี่
ภายในเป็น Alcantara ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลแดชบอร์ด
ครับ อ่าครับพี่
ตัวเบาะ
ครับ
นะครับเป็น Alcantara ทั้งหมดเลย
อ่าอันนี้เบาะจะเป็นด้ายแดงนั้นเพื่อนเนี่ย
ด้ายแดงด้วย
เบาะด้ายแดงอันนี้
โอ้โหแบบสุด
เบาะทรง ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกเบาะมันจะทรงเดียวกับหกเจ็ดห้าป่ะพี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เบาะทรงเดียวกันอ๋อมันจะเป็นทร่งนี้เพื่อนๆนี่ทรงนี้ตรงนี้ก็จะปักโลโก้
ใช
McLaren นะ
อืม
โอเคประมาณนี้คันนี้อยากรู้ว่าพี่อ้นว่าเลขไมล์วิ่งไปเท่าไหร่อ่ะพี่อ้น
ห้าพันกิโล
ห้าพันกิโลโอ้ก็ถือว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะเจ้าของเดิมอืม
สายเก็บ เพราะรถแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นรถที่
สายเก็บเลย
สะสมได้เลยเพราะว่ามันน้อยในน้อยในน้อยเลยถูกปะเพราะห้าสิบคันอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์ของห้าสิบคันเป็นพวงมาลัยซ้ายกี่คันพวงมาลัยขวากี่คัน
ครับพี่ อืมใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
ถูกปะ
ครับ
และอันนี้ได้เป็น Spider ไง
ใช่หายากขึ้นไปอีกนะ
อ่า แล้วเวลาเปิด wing สองข้างนะบอลนะเนี่ยเราเปิดให้ชม
อ่า แต่ประตูมันเบามากทุกคนจริง
ใช
ประตูเบามากประตู
่
McLaren นะ
เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหล่อๆ นี่
โคตรหล่อเลยเพื่อน
หล่อมาก
พอมองข้างหน้าเอาจริง feel ก็เหมือนคล้ายๆ พี วัน เลยนะเนี่ย
ใช่
เนาะเปิดประตูเออ feel คล้ายๆ พี วัน เลยเพื่อน
เปิดมาแบบนี้คือหล่อเลย
ใช่ใช่หล่อ
แล้วสีเป็น
จุดเด่นของ McLaren ก็จะเปิดประตูแบบนี้แหละ
แล้วสีเป็นเอกลักษณ์เลยคันเดียวเลยในไทยเลย
อืมครับผม
สีนี้
ครับต่อไปอยากฟังราคาพี่อ้นถ้าเกิดเพื่อนๆเขาแบบสนใจ
คันนี้
หกห้าศูนย์ เอส คันนี้พี่
คันนี้เอาเอาง่ายๆ วันนี้เนาะ หกห้าศูนย์ เอส ธรรมดาที่ไม่ใช่ เอ็มเอส
ครับพี่
โอเขาก็เปิดราคากันอยู่แถวๆประมาณ
ครับ
สิบสาม
สิบสาม
สิบสี่
สิบสี่
อ่า แล้วตัวนี้มันเป็น Spider
ครับ
แล้วก็เป็น เอ็ม เอส โอ
พอมันเป็น Spider มันก็จะต้องแพงกว่า coupe ถูกไหมพี่ใช่ไหม
ถูกต้อง เพราะว่าถ้า coupe กับ Spider ที่ไม่ใช่ เอ็ม เอส โอ เนี่ยราคา diff กันอยู่บวกลบประมาณ สอง ล้าน
โอ้ถ้าถ้าเพิ่มเป็น Spider ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
อ่า
แต่อันเนี้ย เอางี้นะ
ครับ
Spider เอ็ม เอส โอ
ครับ
คันเดียวในไทยห้าสิบ
ครับ
คันทั่วโลก จัดไป สิบห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
สิบห้าจุดเก้า สิบห้าจุดเก้าโอ้
ใช่ เพิ่มนิดเดียว
เพิ่มนิดเดียวเพื่อนๆได้รถที่มันเป็น limited
นะ
โหสุดมาก
แบ่งกันแบ่งเอาเอาเอาไปใช้เอาไปสะสมกัน
สุดมากสุดมากสำหรับใครที่สนใจนะแล้วก็ตัว
นะครับ
จี ที อาร์ ที่ผมถ่ายไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วได้ข่าวว่าล่าสุดเขาเพิ่งปิดการผลิตถูกไหมพี่
มิน ใช่ครับ
โอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือนิชโมเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วเนาะ
อ่าใช่
มีแค่สามร้อยคันทั่วโลกนะครับ
ใช่วันนั้นเราก็พูดไปว่ามันผลิตน้อยแล้ว
ใช่
แล้วดันมายุ
ยุติอย่างเป็นทางการ
ติการผลิตอีกเออโอ้โห
นะฮะ ก็บอกเลยว่าชั่วโมงนี้ใครที่มีสามสิบห้าอยู่เนาะแล้วเป็นตัวที่แบบพิเศษพิเศษนะครับผมก็บอกได้เลยครับถือ
อ่าอ่าอ่า แนะนำให้เก็บเนาะสักพักหนึ่งใช่ใช่ใช่
ยาวๆเลย ถือยาวๆเลยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า Edition ถัดไปหน้าตาจะเป็นยังไง
ครับ
สเปคเป็นแบบไหน feeling ยังไงเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ณวันเนี้ยพี่โอนเปิดแค่ไม่ถึงยี่สิบ
อ่า
เดี๋ยวมาดูอีกสักประมาณ สองถึงสาม ปีไม่รู้ว่าราคามันจะพุ่งไปเท่าไหร่ <laughs> ถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันจะมีโอกาสในการที่ต่างชาติอ่ะเขาซื้อกลับไปด้วย
อ่าใช่ใช่พี่ใช่เพราะว่ารถเขาไม่ผลิตแล้ว
ถูกต้องไหมฮะ อ่าครับ
และอีกหน่อยเขาก็จะหากันละ
ใช่
คิดว่าคันต่อไปมันก็น่าจะเป็นตัวไฮบริดมาถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่คนก็จะไม่อินละ
พี่เองพี่ยังไม่อินเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วผมคิดว่าคนเขาก็น่าจะมาหาตัวเก่าๆกัน
<laughs> ใช่ครับ
ใช่นั่นแหละประมาณนั้นเดี๋ยวให้พี่อ้นฝากช่องทางการติดต่อที่โชว์รูมพี่อ้นหน่อยครับ
โอเค โอเคครับเราก็ อยู่ที่แกลเลอรี่นะครับ The Ultimate เอ ซี นะครับก็ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็
ครับ
YouTube ด้วยนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการรีวิวรถสะสมแปลกๆชาวบ้านไม่ค่อยมี
ครับ ครับ <laughs> ครับพี่
นะ ก็จะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็ใครสนใจยังไงรุ่นไหนอะไรยังไงทักเข้ามาได้เลยตาม channel ที่บอก
ได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจ Facebook ให้ก็จะมีแต่รถหายากเพื่อนที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไอ แปด Roadster เอฟ แปด ตัวพิเศษตัวพัน จี พี ถูกไหมพี่ตัวนั้น
ถูกต้องครับ
อาร์ สามสิบห้า Nismo Corvette ซี หก โอ้โห แล้วก็รวมไปถึง McLaren หกห้าศูนย์ S mso อีกทุกคน แล้วก็ด้านหลังผมยังไม่รวมพวก Porsche อีกถูกไหมพี่
ใช่ครับมีแรๆเข้ามา
มีแต่ตัวหายาก ใช่หายากมาก วันนี้ขอบมากครับพี่โอมขอบมากครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้เราพามารับชม McLaren ตัวหายากนะ ก็หนึ่งเดียวในบ้านเรานั้นเพื่อนนะเป็น หกห้าศูนย์ S mso นั้นเพื่อนนะสีพิเศษด้วยสำหรับใครที่สนใจก็ลองสอบถามกันมาได้นั้นเพื่อนนะเปิดที่ สิบห้าจุดเก้า นั้นเพื่อนนะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากให้ถ่ายรถรุ่นอะไรก็กดติดตามกันมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปกับผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.